ครับพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับวันนี้ <coughs> ทางกสิมา แนะนำพืชเศรษฐกิจ ตัวหนึ่งนะครับถือว่าดีครับ นั่นก็คือกล้วยครับ ปลูกง่าย ขายง่าย ตลาด ต้องการสูงครับ เรื่องกล้วยสิบ่ได้กล้วย คือว่านะครับ เป็นเรื่องที่ เฮ็ดให้มีรายได้เบิดปีครับ การปลูกกล้วย น้ำว้ามะลิอ่องนะครับ ก็เป็นพืชตัวหนึ่งที่ เฮ็ดให้เรา เสริมรายได้ เบิดปีนะครับ มีแต่คนจองครับก็ เราก็ปลูกไว้1 ไร่นะครับ อยู่ตรงนี้ ก็มีตลาดชุมชนและ ทาง ไลน์ทาง Messenger นะครับ ผู้ใด ก็ มีแต่ผู้อยากได้นะครับ เป็น พืชที่ ดูแลบ่ยากนะครับ <coughs> ตลอดนะครับเพราะว่าสิเป็นปีกล้วย หรือสิเป็น กล้วยสุกนะครับ ขนาดต้นก็ยัง ตัดไปหมก ขายได้นะครับ ใบนี่ก็สามารถเอาไป ขายเป็นกิโล เป็น สวนกล้วยนะครับ ผสมผสานครับ มี หลายหลาก พืชผลที่ปลูกได้นะครับ มื้อนี้เราก็สิมาเว้าเรื่องกล้วยนะครับ มันก็เป็นพืช ตัวหนึ่งที่ ให้ผลผลิตที่คุ้มค่านะครับ กับเกษตรกรแบบบ่มีเวลา ดูแลนะครับ กล้วยก็ปลูกไว้นะครับ สามารถขายได้ ตลอดปีนะครับ เป็นรายได้ เฮ็ดให้เรา บ่ต้องมาวุ่นวายกับการดูแลนะครับ ฮะ กล้วยก็ การดูแลใส่ใจก็ บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ กำจัดวัชพืชจักหน่อย แล้วก็ หา แกบหา ฝุ่นใส่นะครับ ถ้ามีเวลาบ่มีเวลาก็ปล่อยไว้นะครับ ให้ดีเราก็ต้อง ใส่น้ำ ท่อพร้อมนะครับ กล้วยสิบ่แห้งหน้าแล้งนะครับ ถือว่า เป็นรายได้ที่เสริม แบบคนบ่มีเวลานะครับ ทำการเกษตร มีพื้นที่แต่บ่มีเวลาครับปลูกกล้วยนะครับไว้ก่อน กับปลูกเสริมพืช ผลไม้ต่างๆเข้าไปนะครับ ให้ปุ๋ยโอ้ยให้ต้นกล้วย ปรับสภาพดินก็ต้นไม้ก็สิได้เจริญเติบโตนะครับ ก็สิมี สารอาหารนะครับ กล้วยก็ถ้ามันดีเราก็ต้องหาไม้ค้ำนะครับ ไม้ค้ำยันไว้นะครับ ป้องกัน มันล้มนะครับ เฮ็ดให้ ความเสียหายลดลงนะครับ เพราะว่า ลมมันเฮ็ดให้ต้นกล้วยล้มครับ ครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับผมสวัสดีครับ